นี่เป็นซากสัตว์ป่าที่โดนหมาป่ากิน
โอ้ my god เจ็บอะ ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะไปที่หลี่ถังกันแล้วนะคะและตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรนะคะก็จะถึงหลี่ถังแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปรับชมบรรยากาศที่หลี่ถังกัน เย้ถึงหลี่ถังแล้วนะทุกคนถึงหลี่ถังแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปต่อวันพรุ่งนี้เนาะเพราะวันนี้บีมาถึงก็เย็นแล้วนะคะดึกเออไม่ใช่ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าแล้วนะคะจะสามทุ่มแล้วก็เดี๋ยวแล้วบี แล้วบีก็ทุกคนดูบีเปลี่ยนชุดแล้วเห็นปะ เห็นไหมเนี่ย เพราะว่าวันนี้ หนาวมากนะคะทุกคนวันนี้น่าจะวันนี้ดูเทียนเอ่อ ดูพยากรณ์อากาศนะคะก็น่าจะ อากาศก็น่าจะประมาณตอนกลางคืนนะคะก็น่าจะลงไปถึง แปดองศา แล้ววันนี้นะคะ บีก็ เอ่อมาจอดรถกันตรงนี้นะคะก็มาเจอเพื่อนๆที่เขาเป็นสายนักเดินทางกันนะคะไม่ว่าจะเป็นมาแบบมารถบ้านนะคะหรือว่าจะมาแบบมอเตอร์ไซค์นะคะมอเตอร์ไซค์บ้านๆนะคะก็มีทั้งนั้นนะคะแล้วก็จอดแล้วก็เขาก็จะกางเต็นท์กันอยู่ด้วยกันตรงนั้นนะคะเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปดู แล้วก็จะมีเพื่อนๆถามบีมานะคะระหว่างการเดินทางที่จีนนะคะว่ามีจุดจอดรถบ้านไหมหรือว่าจอดรถพักรถไหมนะคะอย่างเช่นทุกๆเมืองมีหมดละค่ะถ้าเป็น สายเส้นท่องเที่ยวนะคะอย่างเช่นตรงนี้นะคะนี่ก็จะมีจุดพักรถนะคะ ทุกคนคะแล้วตอนนี้ แก๊งข้างนอกนี่ก็แยกย้ายกันไปนอนตามเต็นท์ตามรถของตัวเองแล้วนะคะแล้วก็ หนาวมากบีไม่ไหวบีเข้ามาก่อน แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะนอนทั้งทั้งชุดชุดในเสื้อในเสื้อนอกใส่ให้หมดเลยนะคะใส่ถุงเท้าใส่ใส่ ใส่ ใส่อะไรอ่ะภาษาไทยเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกางเกงข้างในอ่ะเออกันหนาว
คนคะ ตอนนี้เราก็ตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่าแล้ว เพื่อนๆมาบอกว่าวันนี้ข้างนอกมีปัญหานะคะ ปัญหาอะไรเราก็ยังไม่รู้นะคะ วันนี้ก็ตื่นเช้าหน่อยนะคะ ไปดูว่าปัญหาอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีนึง อืม
แล้วตอนนี้เราก็ตื่นกันแล้วนะคะทุกคน และทุกคนก็แยกย้ายออกเดินทางไปกันหมดแล้วนะคะ เหลือแค่สองคันนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า การท่องเที่ยวที่จีนช่วงนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีความยากยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่จีนเขาเข้มงวดมาก เพราะตอนนี้ที่จีนมีคนติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเข้มงวดมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะผ่านไปเมืองไหนนะคะ ก็จะต้องมีการตรวจเช็คตลอด และตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ในตัวเมืองหลี่ถางนะคะ เพื่อที่จะไปหาซื้อของตุนไว้ในรถ และก็ไปหาของกินนะคะ แล้วก็ไปเติมน้ำมันด้วย เดี๋ยวเราไปซื้อนมกับขนมปังมานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะกินขนมปังกับ นมนะคะ ขนมปังหน้าตาก็ไม่ค่อยน่ากินเลยอะแต่ว่ายังดีนะคะ ที่มันมีรสชาติหวานๆนะก็ ถูไถได้ ถ้าไม่มีหวานนี่ก็คือจบเลยนะคะ คือ ไม่เกิดเลยนะคะ แบบ ขนมปังหน้าถั่วแดง กินกินไปนะคะ แก้หิว อืมแล้วเดี๋ยวเรากินเสร็จนะคะ ก็จะออกเดินทางต่อ ออกเดินทางกันต่อค่ะ แต่ก่อนจะออกเดินทางในครั้งนี้ เราก็จะเอารถไปตรวจเช็คร่างกาย อาคารบ้านเรือนที่นี่ อาจจะไม่ได้มีความน่าสนใจมากนัก แต่สิ่งที่น่าสนใจ น่าจะเป็นวิถีของชาวทิเบต และบรรยากาศสองข้างทางในระหว่างการเดินทาง 舒服吧你们，舒服吧。ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาถึงบ้านของติงเจินกันแล้วนะคะ บ้านหมู่บ้านของติงเจินนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยกันว่าติงเจินคือใครนะคะ อืม เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวถ้าเล่ามันจะยาวนะคะ แล้วเดี๋ยว เอาเป็นว่าพูดสั้นๆแล้วกัน
ติงเจินหนุ่มน้อยชนเผ่าทิเบตที่ใช้เวลาไปกับการขี่ม้าตามที่ราบสูงในเมืองหลี่ถาง แคว้นกานซือ มณฑลเสฉวน กลับกลายเป็นคนดังในโลกออนไลน์ในชั่วพริบตา เรื่องราวของเขาเริ่มจากช่างภาพคนหนึ่งได้เก็บภาพของติงเจิน โดยเขาได้ถ่ายคลิปติงเจินลงในโต่วยิน และคลิปคลิปนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ติงเจินกล่าว ถึงแม้โลกนี้จะกว้างใหญ่ไพศาล แต่เขาก็ไม่อยากไปที่ไหนนอกจากบ้านเกิด ซึ่งความถ่อมตัวและความฝันที่เรียบง่าย ได้ทำให้ชาวเน็ตกลายเป็นแฟนคลับของติงเจินไปโดยปริยาย และทำเอาสาวๆมากมายแห่กันไปสัมผัสโลกของติงเจิน ติงเจินเปลี่ยนพื้นที่อันห่างไกล ให้กลายเป็นพื้นที่ในฝันที่อยากไปของใครหลายๆคน
หลังจากนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะทุกคนเราก็ต้อง เดินด้วยเท้าต่อไปอีกนะคะ ทุกคน อากาศดีมากเลยนะ กลิ่นหญ้า ดีอ่ะ
没有，起床太晚了。
对，对，用藏药泡过。
大哥，
跟我想象中不太一样。
再再来一个，
再来一个。谢谢，
吃酒啊！
谢谢，
谢谢。
我先鸡蛋。
ทุกคนเดี๋ยวเราจะต้อง เดินต่อไปอีกนะ เราข้ามภูเขา ลูกนู้นไปใช่ไหม ภูเขานี้ไปนะแล้วก็ยังจะมีอีกลูกนึงอยู่ จะต้องข้ามไปอีกข้ามลูกนี้ไปแล้วก็จะต้องไปเจออีกลูกนึงนะแล้วก็ถึงจะถึงที่เราจะไป มาที่นี่อย่าลืมพกลิปมันมาล่ะ ปากแห้งมาก นี่บีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคือตัวอะไรนะคะชาวทิเบตบอกว่านี่เป็นฝีมือของหมาป่านะคะกินจนไม่เหลือเนื้อเลยอะ สดชื่น ถ้าทุกคนมานะคะ ต้องเตรียมทั้ง กันเสื้อกันแดด เสื้อกันหนาวมานะคะ ตอนเย็นน่าจะหนาวนะคะ ตอนกลางวันก็น่าจะ ร้อนนะคะ มีพระอาทิตย์ อุ๊ย พักกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ เฮ้ยทุกคนเหนื่อยมาก แต่ว่ายังดีนะพะขึ้นขึ้นภูเขาที่นี่นะคะ ไม่ค่อยยาก ไม่ยากเลย ภูเขาอื่นๆที่เราไปมาคือเดินยากกว่านี้ได้ที่นี่เดินง่ายมาก แต่ที่ยากคือมอไซค์ ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักกินข้าวกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกัน
你你抱一个，
นี่ก็เป็นข้าวแบบ
我爸拿着。
แบบที่ว่า สามารถอุ่นได้นะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราก็จะต้อง ใส่อันนี้ลงไป
你怎么不打
อย่างนี้ก่อนนะคะ
这就是，
แล้วเราก็
这个是是这个啥？
ใช้ช้อนนะคะ
啊，对，要翻过去。啊，你快了吗？快了。
เปิดฝา ข้าวออกนะคะทุกคน
我抓的很啊！对对对对对对。不是这个，是那个。
这个，这个，
弹起来，一直弹。
这是那个，是不是？
แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปในนี้นะคะทุกคน
弹舌，舌头。
แล้วก็ เอาข้าววางไว้ข้างบนนะคะทุกคน แล้วก็ ปิดฝา นะคะทุกคน
我不会嘛，
แบบนี้นะคะ
我不会。
แล้วก็เอาแกงนะคะ ไว้ข้างบนแบบนี้ แล้วก็จะเอาแกงไว้ข้างล่างนะคะ เนี่ยทับไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ เดือดขึ้นมานะคะ เดือดแล้ว พกแบบนี้มาทานก็สะดวกสบายดีนะคะทุกคน มันจะ เคยแบบสามารถที่จะอุ่นได้นะคะ ได้กินข้าวอุ่นๆบนภูเขาเย็นๆนะคะ เยี่ยมจริงๆนะคะ ด้านหน้านี่เป็นวิวแบบวิวแบบสวยเลยนะคะทุกคน ต้องมาแล้วนะคะ บีคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ กิน ฮ่า เราเป็นคนธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ก็ กินข้าวตรงนี้นะคะ ข้างๆก็ขี้วัว <laughs> วิวดีมากทุกคน ทุกคนวิวดีมาก กินข้าวนะคะ แล้วก็วิวข้างหน้าคือแบบ ถ้าใครชอบชอบธรรมชาตินะ บีชอบธรรมชาตินะ ดีมาก เติมเต็มมาก อิ่มเลยนะคะ ทุกคนยังไงเนี่ย ฝนตก <laughs> ตกอีกแล้ว ไม่ว่าจะไปขึ้นเขาที่ไหนก็คือตกตลอดนะคะ เหมือนฝนนะพัดมาจากตรงนู้นเพื่อนๆเห็นไหมมืดๆตรงนู้นน่ะเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ตกหนักนะ เหมือนโดนแบบลมพัดมา เป็นแบบเม็ดเล็กๆนะคะ เป็นละอองฝน ตอนนี้ก็ ทานข้าวเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วก็หนาวแล้วเนาะ พี่ก็ใส่ ใส่เสื้ออีกตัวหนึ่งข้างนอกนะคะ แล้วเราก็ ไปออกเดินทางกันต่อ น้ำมูกไหลแล้วเนี่ย เย็นนะคะ อากาศเย็น ทุกคนคนนู้นน่ะ เห็นไหม คนนู้น ที่อยู่ไกลๆอ่ะ เขาเป็นผู้นำทางบีนะ แต่ว่าเขาเขาเขาเดินเขาเดินมายังไม่ถึงเลยอะทุกคน เมื่อกี้เขาแซวกันว่าอะไรรู้ป่ะ คือแอบแอบไปถ่ายมา <laughs> แล้วก็ภูเขาตรงนี้นะเพื่อนๆ มันจะไม่มีทางให้เดินนะคะ เราก็ต้องไต่มาเรื่อยๆนะคะ ไต่ข้างๆเขามาเรื่อยๆนะคะ ก็ อันตรายอยู่ค่ะ แต่ก็ สวยค่ะ วิวดีมาก นั่นผู้นำบีนะคะ มาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้แอบ แอบแบบแอบทุกคนนะคะ หายเลยนะคะ <laughs> น่าสบายใจแล้วนะคะ เพราะว่าเรียบร้อยเสร็จภารกิจนะคะ ทุกคนมันคือดีจริงๆเลยนะ ต้องมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวรอสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวจีน บีขอแนะนำที่นี่ เพราะว่าสนุกมากนะคะ มีกิจกรรมหลายอย่างให้พวกเราได้ สนุกกัน ต้องลองมาค่ะ
行不行还？
แล้วตอนนี้เราก็ ถึงแล้วนะ ข้างหน้า อู้ช อู้ ว้า ว้า แล้วตอนนี้พวกเรานะคะก็มาถึงที่เซียวจาขูแล้วนะคะเซียวจาขูนะคะก็อยู่ที่หลี่ถางนะคะมณฑลเสฉวนและที่นี่ก็คือหมู่บ้านของบีก็ลืมชื่อหมู่บ้านนะแล้วเดี๋ยวบีจะมาบอกทุกคนทีหลังนะคะที่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านของติงเจินนะคะแล้วเดี๋ยว เอ่อ ถ้าทุกคนมานะคะก็จะต้องนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะมาประมาณสี่สิบนาทีนะคะเอ้ยสี่ สี่สิบนาทีสี่สิบ分钟吗
对。
อ่าสี่สิบนาทีนะคะทุกคนแล้วก็ต้องเดินด้วยเท้ามาต่ออีกนะคะสองชั่วโมงครึ่งก็จะมาถึงที่นี่นะคะคือมันดีมากนะคะทุกคน ทุกคน ฝนตก ไม่ใช่ฝนตกอย่างเดียวนะ ลูกเห็บ ลูกเห็บตกเป็นสายฝนเลยเห็นปะ โอ้ my god เจ็บอะ ผู้นำทางเรานะคะไปหลบอยู่ใต้หินทางนู้น เพราะว่าลูกเห็บตกหนักมาก ทุกคน ทุกภูเขาที่ไป ฝนตก
什么有危险？
ลื่นมาก
不危险，我背着你走的话。加油加油！
来我自己。
嗯，我来，那没事没事。
เออ ตอนนี้ฝนก็ตกตกหยุดหยุดนะคะ เต้าล่ะ เจีย ตาเจียเอ้ยทุกคนเต้าล่ะ มอไซค์อยู่ทางนู้นเดี๋ยวเราจะไปพบศึกมอเตอร์ไซค์ต่อตอนนี้เดินไป แล้วตอนนี้นะคะเราก็ ลงมาถึงที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งมอเตอร์ไซค์กลับไปที่ที่พักนะคะ กลับไปที่รถเนาะ ไป ทุกคนถึงแล้วนะ พันเล่เอ้ยเหนื่อยมาก ขานี่เจ็บไปหมดอะ แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะออกจากหมู่บ้านของติงเจินกันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปหาที่จอดรถนอนสำหรับคืนนี้กันเอ่อแล้ววันนี้นะคะ พวกเราก็สนุกกันมากๆเลยนะคะ และบีก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ ก็จะชอบหมู่บ้านของติงเจินนะคะ เพราะว่าบีก็ชอบที่นี่เหมือนกัน เราไม่รู้ว่าเราจะออกจากเขาก่อนมืดได้ไหมเนี่ยทุกคนมืดตลอดช้าตลอดนะคะ ถ้าออกไม่ได้นี่อันตรายมากนะคะนี่ คือ ไม่มีที่จะให้จอดรถข้างทางนะคะภูเขา โค้งเยอะมาก เยอะสุดๆ แต่อีกหน่อยทางก็คงจะดีแล้วนะคะ เพราะว่าบีเห็นเขาทำทางกัน ตลอดทางเลยนะคะทำทางกันใหม่
好，我去。